เฮ็ดหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง เสียดายอยู่ ปลาค่อน้อย นี่ครับผม พันหญ้าคักโพด โอ้ย เปื่อย
โตไหมครับ มันสิรู้
ผมหาตัวสูงแล้ว ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาเลาะใส่เบ็ดอีกแล้ว ฟ้าฮ้องบึ้มๆ คือเก่าครับผม <laughs> ฝนก็สิตกข้างหัวก็ครับ ทีมงานต่างมีไปพุ่น เซียนก๊อฟไปทางพุ่นครับผม โอ้ เซียนนิวไปทางพุ่นครับผม มื้อนี้เตรียมเครื่องครัวมาพร้อมครับผม หวังว่าสิได้ต้ม นี่ครับ เตรียมหม้อเตรียมหยังมาต้ม เหยื่อใส่ฮวกครับมื้อนี้ บ่มีเวลาไปไต่เขียด ฮวกมีตัวใหญ่โห นะครับ ฮวกเกือบส่ำฝ่ามือ เบ็ดมื้อนี้เอามา 50 แต่ว่าน่าสิบ่ได้ใส่เบิด 50 ดอกครับ ฮวกบ่หลายครับผม ซื้อฮวกมา 50 บาท แต่ว่าโตมันใหญ่ มันเลยได้จำนวนน้อยครับผม น่าสิใส่ ได้ใส่หว่าง 30 นี่แหละครับ เดี๋ยวเฮาสิไปหาเลาะใส่กัน ผมสิไปใส่โซนพุ่นครับ เพราะว่าโซนนี้เซียนนิวกับเซียนก๊อฟใส่แล้ว ไป เอาลุ้นซอยกัน เดี๋ยวเฮาไปหาเลาะใส่เบ็ดครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อฮวก เกี่ยวโคนหางครับผม แต่มื้อนี้ฮวกตัวใหญ่ครับผม ได้บ่กี่ตัวเอง เบ็ด 50 หลัง น่าสิใส่บ่เบิดครับผม น่าสิใส่ประมาณ 30 หลัง เหยื่อที่เหลือจะเอาไว้ยามครับ โอ้ ใส่ทางนี่บ่ไหวว่ะ ดินแข็ง ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม มื้อนี้ใส่แล้วตะเวนครับ เบ็ดนี่เอามา 50 หลัง เหลืออยู่ส่ำนี้ครับผม คือฮวกมันบ่หลายครับ ก็เลยเอาไปใส่บ่หลาย เบ็ดที่ 30 กว่าหลังนี่แหละ นี่ครับ เซียนก๊อฟหมานมาแล้วเด้ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งปลาเซียนก๊อฟ ผมทันได้ยามเบ็ดอยู่ เซียนก๊อฟได้ปลาสามสี่ตัวแล้วว่าซั่น โอ้ ต้มเด้อ มื้อแลงเด้อ โอ้ ตัวบ่ค่อยใหญ่ตัวนี้
นิ้วแล้ว
นี่ครับ สามสี่โตครับ แต่โตบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ปลาบ่ใหญ่คือเมื่อวานนะ
เดี๋ยวผมสิย่างไปเลาะเบ็ดจักบึดครับผม ซ้ำหาแนวไปต้มกินแลงครับผม รู้สึกว่าหิวข้าว เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเบ็ดจักหน่อย แล้วเพื่อหมานจะได้เอามาต้มกินแลงกันครับผม กำลังสิมายามเบ็ด มาส่องเบิ่งเบ็ดครับผม มีคนมาลักยามเบ็ดครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งดู เฮ็ดหยัง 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 โอ้ย มันก็แย่อยู่ มาลักยามเบ็ดเดียว โอ้ ดีบ่หน้าตาคนมาลักยามเบ็ดนะ โอ้ มาลักยามเบ็ดเฮาเสีย
ดีปลาเพิ่นกะ
ใส่ โอ้ย โอ้ย พอได้ต้มอยู่
ตัวใหญ่ซะดอก
โอ้ นี่ครับ ตรงนี้มาลักยามเบ็ดผมเสยวะ หวกใส่ หวกใส่
เขียนนะครับ
เอาแล้วแต่ซะ โอ้ มาลักยามเบ็ดเสย
ใส่ชุดนี้
บ่มี เฮาย่างบ่เดี๋ยวบ่มีเบ็ด ไปครับ หลังจากที่ไปยามคน เอ้ย ไปจับคนลักยามเบ็ด เฮามายามเบ็ดเจ้าของบัดนี้ โอ้ ประเดิมรังแรก ปลาเข็งน้อยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาเข็งน้อยครับ ฮวกโตใหญ่มันก็ยังกินนี่ เบิ่งครับ ปลาเข็งน้อย แนมมาเบ็ดหลังนี้จมๆ ครับผม โอ้ย อย่าว่าหลุดเด้อ นี่ครับผม เบ็ดจมเลย ก็คือบ่มีปลา อุ้ย นี่เด้ มีอยู่ อู้ ตัวบักใหญ่ ว่ามันหลุดแล้ว นี่ครับผม อุ้ย ใส่สวยครับผม ใส่สวย เอา พอได้ต้มครับ ได้ต้ม ไปเลาะเบิ่งเบ็ดยังบ่ทันได้เบิดครับผม ฝนตกห้ำหัวอีกแล้ว โอ้ย ยังเซ็งครับผม เบิ่ง แต่ละคนมานั่งลี้อยู่ใต้เถียงครับผม <laughs> สภาพเถียงเก่าจากคลิปก่อนเหรอครับผม มาใส่ไม้ใกล้ๆ กัน ฝนตกห้ำหัว <laughs> มาเมื่อใดฝนตกห้ำเสมอครับ โอ้ ยังเซ็งเลย ว่าที่ นี่ครับผม ดังไฟต้มปลากินกันครับผม เอาสิต้มปลาครับผม นี่แหละ ปลาที่ไปเลาะมาของแต่ละคนเอามาร่วมกันมาต้มครับผม นี่ครับ ข้างหม้อต้มปลากัน
เดี๋ยวลงไปเก็บปลาน้อยนะฮะ มันเห็น
เต็มถาดครับผม ปลาค่อเฮา ฝนตกห้ำหัวครับผม เลยยังทันได้เฮ็ดน้ำปูเสีย เฮ็ดน้ำปูเนี่ยจักหน่อย ปูเอ้ย ลูกหลานหาอยากหากินมันมานเด้อ ได้ปลาไปอยากไปกินปกปักรักษา อย่าได้ตื่นในช่วง ขอให้มัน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 ครับ <laughs> เอาเฮ็ดน้ำปูละ รับเศษปูเนี่ยจักหน่อยครับผม เพื่อปูวันนี้มันครับ จวดขนาดครับผม มาครับ กินข้าวครับ กินข้าว
แซ่บได้ต้มปลาน้ำแห้งนะ
โอ้ย เข้ม
ปลาก้อน
โอ้ยเปื่อยโอ้ข้อหักเบิด มาเลยครับผม กินข้าวน้ำกันครับผม ต้มปลา ปิ้งหลายคาบแล้วครับปิ้งหลายขึ้นละเมื่อนี้จัดเมนูต้มครับ
มานี่ประกอบ กูจำออกมัน
โอ้เสียดายเถอะวะ
โอ้ห่าง
เขาห้อนๆเขาเย็นใจ
โอ้ย
คุณไหม
ผู้ใดบ่กินใส่เอาไม้เฮาเด้อใส่บะคอ
มันใส่รสดีนี่
ต้มปลาคอสดๆแก้วสมๆครับผม เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูจักหน่อย
หลายรสชาติวะ
ก้อนกินข้าวครับผม น้ำลองคอจักหน่อย พอกินข้าวแซ่บโอ้เบิดพอดีวะคนละครึ่งกับตังเม่พอดี
เอาน้ำมาทานเอาเว้ย
เบิดเลยบกไงเต็มบกโบ้วะ
เอา
บก30
บกนี้ตกคันนา
มันสิออกมาเจ้าขึ้นไง
พอดีฝนตกก็เลยต้มปลากินครับผม
นี่มาเลย
ต้มปลากินทาฝนเศร้า <laughs> เดี๋ยวเราสิพยายามเบ็ดครับผมกินเขาแล้ว
แซ่บแซ่บ ตาลายเลย
มาครับมา
แซ่บนะ โบกกระซากวิญญาณ
ตักเลยนะตักเป็นตัวเป็นตัวออกไปใครบอกกินใส่เอาใส่มา
ถ้าเขาได้เก็บกินแล้วโอ้ยเพิ่นเต็ง ตัวไว้แล้วก่อน
มื้อนี้เน้นบรรยากาศครับผม ฝนตกข้ามหัว <laughs> เงียกับพี่หน่อยครับมื้อนี้ ปิ้งหลายขึ้นแหละมื้อนี้จัดเมนูต้มครับผม
ไปหาคันไปเห็น ไปเป็น10คันแบบ จมน้ำไปเลยอ่ะ
ป้าฮะ
แม่นปลาก็อยู่ จะมากินที่กระเดือนเด้ ที่จมนะ
เข่งหรือเปล่า
ว่าคันบักแข็ง
ดึงขั้นจมน้ำจมน้ำไปเลยเนาะ ย่างกลับไปก็มาบนหากัน
ว่าอายุมันคือไปเหิงแท้วะ
ง่ายบ่เฮ้ยป่า
มันได้ปลาน้อยสองตัว
เอาเบ็ดง่ายบ่ใส่เงี้ยเดือนฮะ
ครับ
ที่เดือนตัวไงเนาะ
เดือนใหญ่
โอ้
ปานที่เดือนใส่เบ็ดกบ
ไปหาบ่เฮ้ย
มามาเข้ามา พานิ้วไปหายามเบ็ดครับผมมันต้องมา มูอยู่ในน้ำก่อนล่ะ หิวครับทนไม่ไหว เอื้อนเปิดไฟเอื้อนสองรอบสามรอบ
หาขั้นบ่เห็น ย่างก็ไปก็มา
ถึงมานะนั่งรอแล้ว เนื้อลงตักสนิทกันแล้ว เนี่ยห้องนะ
ตักแห้งอะไรเฮ้ย
มุน
มันหมุน
โบมาแล้วมันสิลง
ต้มทาตัวเฮิงเลย
เปื่อยแซ่บ
พยายามเรียกว่านี่สิ มีชิดอยู่
มันปลาหน้าควันบ่ตัวนี้ ยามเบ็ดกันเซ คือปลาถึงเบ็ด อันนี้ก็เด้งไปใส่แล้วตุ้มตามตุ้มตามเนี้ย
ใส่ห้องเดียวกันเนอะเจ๊
ไปเบิ่งสายเกาะเบ็ดแล้วบ่แม่นว่ะของกูสีม่วงว่ะ อันนี้เพื่อเอาเอ็นเด้อเด้อ
นี่เด้อเบ้อ อันอยู่ห้วยเลือกกับนครก็ได้สายนึงเป็นสายพี่อีบัด ของเพิ่นเบิ่งสายเขียว มันมีขนาดหลังนึงใส่สายพี่อี เสียงก็เบ็ด แต่ว่าเบ็ดนครแล้ว นครก็ว่าเบ็ดเฮาบ้าน
เออจักเป็นไผวะ
ครับพี่น้องผม อย่าเฮาซี่ผ้า พยายามเบ็ดแหละครับ เนี่ยหวกเขาเหลือนิดหน่อย นาที่ยามได้อีกรอบเดียวครับนี่ครับ เนี่ยหวกเหลือ ซ้ำนี่นึง ไปฝนตกท่านได้เศร้าเลยครับนี่ เบิ่งครับเบิ่งลม โอ้ ลมพัดอื้อๆอยู่ครับ ประเดิม ลังแรก เนี่ยนาซิบมี่ครับ โอ้อันนี้ยังอยู่ครับ ไป ยามเรื่อยๆครับผมหมานอยู่บ่หมานอยู่บ่หลังจากที่กินเขาแล้วฝนก็ ตกค่อยๆแล้ว อันนี้ยังอยู่นี่โอ้อันนี้ยังอยู่ครับ ป่าคือบ่ค่อยกินวะ สงสัยเป็นน้ำมัน อันนี้ครับผม สงสัยเป็นน้ำฝนตกป่าบ่กินเหี้ยเลย ส่งหัวแรงส่งกินดีอยู่เลยครับ หลังนี้เลย โอ้หลังนี้เหี้ยหลอดเอาเดี๋ยวขอเสียบเงี้ยครับ ฝนนำลงมาอีกแล้วครับผม เปียกเบิดครับผม เบ็ดจมครับผมหลังนี้ เบิ่งครับ ขั้นจมจมเลยแต่ป่าคือที่บ่อยู่หรอครับ โอ้ย ป่าบ่อยู่ครับผมโอ้เสียดายนะครับ ขั้นจมเลยป่าบ่อยู่ ฝนกระตกป่ากระลุดครับผม เสียดายครับ หลังนี้มีปลากินเบ็ดครับผม คันจมครับผม แต่บ่แน่ใจว่าจะอยู่บ่ โอ้ อยู่ครับผมหลังนี้ มาบ่วะ โอ้โห ของป่าหญ้าอยู่ไกลครับ อ๋อ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ แต้มแรกครับผม หลังจากที่กินข้าวแล้วครับผม นี่ละแต้มแรก หลังหนึ่งครับผม ที่มีปลากินเบ็ด อึ๊บ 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 ปลาค่อครับผม พันอยู่หญ้า อย่าหลุดเด้อ โอ้ เลยสิหลุด นี่ครับผม ตัวปลา โอ้ ตก ตก โอ้ ดิด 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 แต้มสองครับผม หลังจากที่กินข้าวแล้วครับ อีกหลังหนึ่งครับผม มีปลากินเบ็ดครับผม ปลาค่อครับ อึ๊บ แต่ว่า โอ้ ติดหญ้ายังคักเลย โอ้ เลยสิหลุด เดี๋ยวเบิ่งคือสิหลุดนี่ครับ พันหญ้าคักโพด โอ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้น นี่ครับผม อุ้ย หลุด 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 โอ้ย เอาขึ้นมาถึงฝั่งแล้วหลุดครับผม โอ้ย หลุดครับผม หลังนี้มีปลากินเบ็ดครับ บ่รู้ว่าเป็นปลาหยัง เฮ็ดหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง เสียดายอยู่ ปลาค่อน้อย นี่ครับผม อีกแต้มหนึ่งครับผม ตัวนี้น้อยครับ ผลงานยามเบ็ดรอบสองครับผม ปลา นี่ครับ ปลาค่อสามสี่ตัว มันมีของเก่าตัวหนึ่งครับผม เฮ็ดหลุดตัวหนึ่ง ฝนตกบ่หยุดเลยครับผม ตกตลอดเลย โอ้ย เดี๋ยวสิได้เมือบ้านแล้วครับ เหยื่อก็เบิดพอดี ติดตามลุ้นมื้อเช้าครับ ว่าแม่นสิพากันเมือครับผม มาลี <laughs> มาลีฝนอยู่เถียงนาครับ <laughs> นี่ครับผม พากันมาลีอยู่เถียงนานี่ ผลงานใส่เบ็ดคืนนี้ครับผม นี่แหละครับผม ได้ส่ำนี้ละ ฝนก็ตกครับผม เฮ็ดหลุดตัวหนึ่งครับ <laughs> เหลือส่ำนี้แหละ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ สิพามากู้เบ็ดครับผม เมื่อคืนฝนตกค่ำหัว เหยื่อก็เบิดก็เลย เอ้า กลับตะเว็นครับผม ทีมงานก็มาหาเก็บแล้ว พูด เซียนกอบยืนไกลครับ อันนี้ตังเม ตังเมอยู่ตรงนี้ กำลังปลดปลาครับผม เดี๋ยวเฮาไปหากู้เบ็ดของเฮาดีกว่า เพื่อหมาน ประเดิมหลังแรก โอ้ ประเดิมหลังแรกถืกปลาเลยครับผม นี่ เขาขาวๆ ปลายังวะ โอ้ เสียดายที่ว่าปลาเสื่อมไง โอ้ บ่น่าเน่าเลย ตายครับผม หลังแรกเลยปลาเสื่อมเลย โตไงเลย ตาย ตัวที่สองกับปลาเสื่อมครับผม แต่ว่าอีปูมันลอยกินแล้ว หลังนี้ก็มีปลาถืกเบ็ดครับ โอ้ ปูมากินจนเบิดครับ โอ้ย นี่ อันนี้ก็ปลาเสื่อมครับผม นี่ รอบสองมีแต่ปลาเสื่อมครับ ตัวบักใหญ่เด้อ แต่ว่าปูกินจนเบิด หลังนี้เบ็ดจมครับผม แต่แนมบ่เห็นปลา โอ้ ปลาค่อ โอ้ ฝนตกน้ำท่วม ได้แต่ปลาตายครับผม <laughs> นี่ก็ตาย ปลาเสื่อมใหญ่ครับผม โอ้ ฝนตกแล้วมีแต่ปลาเสื่อมครับมากินเบ็ด แต่เสียดาย สามตัวแรกหัน ไอ้สามตัวแรกหันมันนั่นตายเบิดครับ ปูกินเบิด ปับ คันนี้เบ็ดจมครับผม เบิ่งครับ แต่ว่าปลาที่อยู่บ่ หัวปักลงน้ำเลย โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ โอ้ หลุดพอดีครับผม เกือบแม่นอันบ่ได้กิน หลังนี้เห็นนิ่งๆ วานบ่มีปลาครับผม ถืกปลาดุกครับผม ปลาดุกตัวบ่ใหญ่ปานใด ข้างหน้าได้ยินเสียงปลาดิ้นครับผม แต่ว่าจักสิเป็นปลาหยัง เอ้า หลุดหรือบ่เฮ้ย คือดิ้นอยู่หนึ่ง โอ้ อยู่ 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 โอ้โห ดึงคัดจมครับผม ว่ามันหลุดแล้ว โอ้ ตกไง นี่ครับผม โอ้ ปลาค่อ ตกไงครับ กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผม ผลงานปลาเจ็ดแปดตัวครับ ปลาเสื่อม ปลาค่อ ไปของเส้นกอบ อันนี้เงี้ยเขียดครับ
โครงการ
เงี้ยเขียด โครงการคนละครึ่ง <laughs> ปลาสามสี่ตัวในของตะเมฮะ อันนี้ของตังเมครับ โอ้ ได้ตัวงามอยู่เด้อ
ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง
อ๋อ นี่ใส่เบ็ด 30 หลังหนึ่ง
อันนี้ก็ 30 หลัง
อ๋อ ปลาเข็งกินเงี้ยเขียดด้วยนี่ <laughs> ปลาเข็งกินมันเงี้ยเขียดนะ โอ้ เอา มื้อนี้ก็เมื่อยแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ผลงานรอบเช้าครับ นี่ครับผม ปลาเจ็ดแปดตัว